สวยแล้วสวยสุดๆผมพยายามจะซ่อมท่อน้ำรั่วด้วยตัวเองแล้วมันก็กลายสภาพเป็นแบบนี้ตายแล้วว่ะถ้าเมียตื่นขึ้นมาเมียด่าแน่ เอาใจ แล้วผมก็แก้ปัญหาด้วยตัวเองไม่ได้เลยต้องเรียกนางพญามารมาช่วย
อะไรของมึงอีกเนี่ยทำอะไรอีกเนี่ย
พยายามเป็นพ่อบ้านที่ดีเป็นผัวที่ดี
อะไรอ้ายเปียก ทำอะไรเนี่ยไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเลย
เห็นไหมง่ายนิดเดียวซ่อมได้แล้ว
แล้วมันจะระเบิดออกมาตอนนี้อ้ายเห็นไหมล่ะมันจะโอเคไหมเนี่ยแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่อยู่บ้านแล้วมันหลุดออกมาทำไง
เป็นพ่อบ้านไม่เห็นยากเลยเห็นไหมถ้าหลุดออกมาเราก็มาต่อใหม่ไง
ชิบหายแล้วกู
<laughs> เสร็จแล้วเห็นไหม
แน่ใจนะ
เป็นผัว MadamPam ไม่เห็นยากเลย
เตรียมเลยมึงโดนด่าแน่ดูดิกระจกเปียกไปหมดเลยเนี่ยเธอจะทำอะไร
ฮะไว้สักพักเดี๋ยวมันก็แห้ง
ไว้สักพักเดี๋ยวก็แห้งแล้วกระจกก็มัวเป็นคราบอยู่เนี่ย
แล้วผมก็ซื้อกระเป๋าน้ำร้อนแบบที่ว่าเอาเข้าไมโครเวฟได้นะครับมาให้เมียใช้เมียจะได้นอนหลับสบายเวลาปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเนี่ยเมียก็จะได้แบบ happy มีความสุขจะได้หยุดด่าผัวสักทีหนึ่ง และทำไมอบไปอบมาเป็นอย่างนี้ได้ล่ะเนี่ยเฮ้ยจะระเบิดไหมเนี่ยจะตู้ไหมเนี่ย คราวนี้ตื่นแล้วคงกลบเกลื่อนความผิดไม่ได้สินะ
อะไรอีกอะไรบวมเต็มอะไรนั่นของเธอเนี่ยตะโกนอะไรนักหนา
มาดูสิมา
ให้กูหยุดอยู่นิ่งๆสักวันไม่ได้เหรอ
<laughs> เฮ้ยอย่าเข้าใกล้เดี๋ยวมันระเบิดเดี๋ยวเผื่อตู้มใส่หน้าแล้วหน้าเละข้างใน
มึงทำอะไรของมึงอีกเนี่ยมึงเอาลูกบอลมาใส่หรือเอาลูกโป่งมาใส่
มันขนาดเท่ากำมือเองนะ
กำมือเหี้ย
<laughs> โอ้แต่นี่มันเล็กลงแล้วนะเมื่อกี้มันเริ่มเลย
หาทำจริงๆเลยให้กูอยู่เฉยๆก็ได้ไหมเนี่ย
เมื่อกี้มันเต็มไมโครเวฟเลยนะตอนนี้มันหดลงแล้วก็ฉันทำเพื่อเธอนะเธอจะได้หลับสบาย
หลับสบายแต่ตายตอนตื่น
<laughs> มันกำลังใช้ได้เห็นไหมมันกำลังเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆแล้วดูสิ
ใหญ่เท่านมกูเลยเนี่ยนะ
เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งพอมันเล็กแล้วก็ประคบร้อนได้เลยจ้าเธอจะได้สบาย
สุกร
<laughs>
ให้อยู่เฉยๆสักวันไม่ได้หรือไงวะ
Soccer ไงไม่รู้จักหรอ soccer ฟุตบอล
ซ็อกเกอร์ฟุตบอลอะไร
ฉันทำ แล้วก็ดีใจจังเลยได้กินข้าวพร้อมเมียแล้วก็ลูก
ทำอะไรไว้อะ
ก็ฉันรักเธอไงเลยอยากให้เธอสุขสบายเห็นไหมเธอไม่ต้องมาแก้ปัญหาอะไรให้ฉันเลยฉันแก้ปัญหาบ้านให้หมดเลย
เธอแก้เป็นอย่างเดียวแก้ผ้า
<laughs> เป็นผัวมาดามนี่มันเหนื่อยจริงๆพันได้ก็พันพันไม่ได้ก็ไปทำใหม่ ท่านผู้ชมคิดว่าได้หรือยังครับถ้าเกิดสมมติว่าพันท่อนี้แล้วไม่หายเดี๋ยวซื้อบ้านใหม่ แย่ไม่เข้าอ่ะทำไงอ่ะ พอเปิดปั๊มน้ำแล้วรั่วหนักกว่าเดิมอีกหายนะแล้วครับเดี๋ยวลองดูสกอตเทปอีกตัวว่าช่วยได้ไหม เออดีพี่ด้านหนักกว่าเดิมอีกคราวนี้น่าจะได้แล้วแหละ เออเอาเข้าไปเอาเข้าไป เรียกช่างมืออาชีพดีไหม เป็นผัว MadamPam ง่ายนิดเดียวเห็นไหม
เปียกยังกับไปเล่นสงกรานต์
บอกให้เมียช่วยเมียก็ไม่ช่วยบอกให้ไปช่วยจับก๊อกก็ไม่จับดูซิสภาพเลยเป็นแบบนี้
เอาก๊อกมาสิคะ
ไม่ต้องมาพูด
ปล่อยให้ผัวมันทำไปชิบหายแล้วค่อยว่ากันเหมือนกับตอนซ่อมแอร์ไงเหมือนตอนซ่อมแอร์ไงหมดไปตั้งเกือบหมื่นสรุปจะซ่อมแอร์เองไม่ใช่เหรอยา
เออ เออ
ฉันจะแฉหมดไปเกือบหมื่นซื้อเครื่องฉีดแรงดันสูงซื้อถังซื้อผ้าอะไรมาไม่รู้หมดไปเป็นหมื่นสรุปล้างก็ไม่ได้
เอา เออ เออ เออไม่เห็นเป็นไรเลยเคยได้ยินไหมผัวเธอเก่งที่สุดในโลกเนี่ย
เหรอใครบอก
เออ แค่นี้แหละจะได้ประหยัดประหยัดไงจากซ่อม200-300คันนี้2-3 พันเลยเนี่ย
<laughs> สม
<laughs>